พ่อบ้านเลาสิโชว์ฝีมือพี่น้องจ้า เสียงตำปกคลักปกคลักอยู่พู้นน่ะ ได้ยินเสียงครก ได้อิหยังกินน้อ
เอา ป่นกบ <laughs> ป่นกบกับลวกผักครับพี่น้องครับ
ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้
นี่ เอา
ปื๊
เฮ็ดไว้แล้ว
ดเนื้อกบติเนี่ย อืม
ตำป่นแซ่บๆกินกับลวกผัก ลวกผัก นี่อันนี้ต้มบักแตงโมหน่อยครับพี่น้องครับผม
โอ้ ต้มบักแตงโมน้อย
อืมเดี๋ยวมันสุกก่อนเฮา
กินกับป่นกบเนาะ
ก็มีบวบเหลี่ยม นี่ผักแค่แดงครับกับผักแค่ขาวพี่น้องครับ
โอ้ พี่น้อง แคขาว แคแดง บักบวบในสวนพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า
พี่น้อง เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้
มื้อนี้เฮาสิป่นกบ
เมนูป่นกบแซ่บแซ่บ
เอาย่างเรียบร้อยแล้ว มันสิบ่คาวเด้คันเอาย่าง แซ่บอีกแล้วมื้อนี้ครับ
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บแท้ๆ ป่นกบมื้อนี้ อาหารบ้านๆครับพี่น้องครับผม
อันนี้ก็ผักในสวนพี่น้องจ้ะ ผักในสวนบักบวบหน่วยใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้องจ้ะ นี่ก็เป็นแคแดงแล้วก็แคขาว ลวกกินกับป่นกบพี่น้องแซ่บแซ่บ มื้อนี้อ้ายเอบเลาสิโชว์ฝีมือป่นกบพี่น้องกินกับ
ใส่น้ำปลาแดก
ผักลวก แซ่บแซ่บอีกแล้ว
อืม มื้อนี้เราสิเฮ็ดข้นๆเลยเด้
ขอแบบนัวนัวข้นข้นนะ
ข้นอืมเอาแบบข้นๆเลย แบบเอาแบบเข้มข้นเข้มข้น ใส่ปลาร้าไปจักหน่อย รสพอตามด้วยผักชูรสพี่น้อง ใส่ไปเลย
ใส่ผงนัวลงไป ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ใบหอมบัด
ใส่หอม ร้อยแล้ว
อื้อ สีสัน
สุดยอด <laughs> อืม หอมพี่น้อง หอมน่ากินมากเลย